วาบ พี่น้องจ๋า โอ้ พาท่านวาร์ปมาครับพี่น้องจ๋า แหม มันมาแล้วบ่อยากปิ๊กอะครับ มันม่วนครับพี่น้องจ๋า อันผาวิ่งจู๊นี่นะ <laughs> อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง ผ่อแล้ว เงียบมาก สุดยอด สุดยอดเลยครับพี่น้องจ๋า บ่มีอะหยังจะมีความสุขเท่าได้ตกปลากลางน้ำอะ ปู๊ด หันอ้ายเปิ้นสองคนตกปลากั๋นม่วนขนาดอะ โอ้ย ปลานี่ถ้าจะบ่ใจ้ตั๋วน้อยๆ ครับ ตะกี้หันขึ้นบับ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 เลยนะ แล้วขี่ไปตางเกือบตางในสุดนะครับพี่น้องจ๋า ตางปู๊นไปแหมน้อยมันจะเป๋นสุดนะ คล้ายๆ แบบเหมือนเขื่อนภูมิพลน่ะ อันนี้ใหญ่กินเขาหลายลูกเลยนะครับพี่น้องจ๋า น้ำนักขนาด ม่วนขนาดครับ พ่อผมแนะนำครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ หรืออยู่อย่างใดก็แล้วแต่ ก๋ายเข้ามาทางแม่พริกเนี่ย เลี้ยวเข้ามาทางด่านนั้นนะครับ แล้วตรงเข้ามาซื่อเข้ามา แล้วก็แวะเข้ามาแหมน้อยครับ ม่วน เนี่ย บรรยากาศโคตรชิลเลยอะผม โอ้โห มีเรือสักลำหรือต่างเรือมาขี่แล้วเล่นเนี่ย ผมว่ามันโคตรมีความสุขเลย ถ้ามีแปนะ มีแปอย่างคาราโอเกะ อย่างที่อันอย่างนั้นที่หลายๆ เขื่อนตี้เปิ้นมีนะ ผมว่าม่วนแต๊ๆ นะ มาฮ้องเพลงกา มีไอ้นู่นนี่นั่นเนี่ยนะ โอ้โห จัดกิจกรรมเนี่ยมันอะไรที่มันแบบ สุดยอด ผมเห็นหลายตี้แล้วงามขนาด แล้วซ้ำหมู่บ้านตางในนี่ซ้ำงามครับ ถ้าบ่ติดโควิดนะ เฮ้อ โคตู่ตวยก้าย โอ้ แมงหมู่นี้นะ เมื่อไหร่มันจะหมดโลกไปซะเตื้อ เฮ้อ บ้านเมืองจะได้เจริญก้าวหน้า มีกะคนมาห้าปักหมู่นี้อยู่ โอ้ ชิบหายหมดนะครับ พี่น้องจ๋าบ้านเมือง เออ ผ่อนกบินอะ โอ้ย แล้วเขาก็ตกปลากั๋น อุ้ย มีความสุขปึ๊บ มาหันก็ โอ้โหย อันสวัสดีครับ นี่ โบกไม้โบกมือ <laughs> ทักทายครับพี่น้องจ๋า เขาคงได้ยินแหละ เพราะเฮาอยู่สูง อ้อ เลิศนั่น ดู มีความสุขแต๊ๆ อ้อ ไอ้เก่ง อันหัวหน้าเก่ง มาเห็นเนอะ นี่ ผมแนะนำตี้ตกปลา นี่ อันเขื่อนผาวิ่งจู๊ เหมาะกับไอ้เก่งขนาดแต๊ๆ เลยเนี่ย บ่ต้องไปตกบ่อปลาแล้วเนี่ย นี่ บรรยากาศชิลๆ ครับ กับผมวีเจเสือน้อย พาท่านแอ่ว ผาวิ่งจู๊